ใจกะ
เอามานั่งลูกเฮ้ย
หัวร้อนเกมมิ่งนะครับ
มานั่ง
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับ กำลังเชื่อมต่อข้อมูลอีกครั้ง แล้วเนี่ย
หาเนาะ มันนิ่งนะ แต่เมื่อวันนี้แม่หา
เราจะไปไหนนะ
แว่นตา
เราจะไปไหนนะ เราจะไปไหนนะ
นี่ยังนะ บงโกดองโกมุมนะ มะนาวกันนะ
เอาไง
คิดไปเลย
เอาท่านผู้ชม มาตรงนี้เฉยเลย เอาเหลือหนึ่งคน ช่างมันออก
เข้ามา
แล้วของแม่อะ แม่จะเอาไปตั้ง แม่จะเอาไป
โอเคท่านผู้ชม ตึง
แม่จะเข้าอะ
โอเค อาจจะมีเสียงรบกวนนะ จะมีเสียงรบกวนนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะ
มาได้บ่ละ เจ็ดปันกูนะ
อาจจะมีเสียงรบกวน
เอาเดียวก็ได้อะ
เอา
มันไม่ใช่เหมือนคนละครึ่งนะเนี่ย
อันแรกนี่เอาซาว เอาครัวก่อน เฮ้ย เอาน้ำมันพืช น้ำมันพืช
โอเคท่านผู้ชม
ของใจกะ
บ้านเนี่ยครับ เอาน้ำมันพืชคนไหนรู้น่ะ
เอาไหนเนาะ
มาการน่ะ คนไหนมาหรอกเจ้า
ไอ้เมย์นี่ก่ะ อีพัดนะ อีพัดเอาไว้เมย์
แม่ยังเอา
ตั้งหาเถอะลูก
โอเค ท่านผู้ชม ผมมาแล้วนะ
เอาลูกอีพีน่ะ
ผมว่าผมทิ้งอันนี้ดีกว่า
เอาไหนอยู่เนี่ย ผู้ร้านน่ะ ห้ามมันลุก นะ ป้าบุญนะครับ ป้าบุญขี้ขาเนี่ยลูก เดี๋ยวเขาจะมาเต็มร้าน
เอาซองคู่กับดีเซิร์ตนะ
มันว่า
เนี่ยมันจ้างลูก
มันว่ามันเปิดตาลมร้านน่ะ
นี่บ้านของมันมาเอาไว้เมย์ไม่รู้
เนี่ยครับ
โอ้
เป็นรุ่นแบบนี้
ไอ้คนน่ะ
เอ้า
เดี๋ยวทางนี้ไปที่ไหน
ซื้อทางจ้าแพง
ตาย
เดี๋ยวทางนี้มุมไปเรา
ภาษานี่มันซักมันอยู่แดงทหาร
ยิงหัวท่านผู้ชม เขายิงหัวผม แต่ผมยิงหัวสองนัดอะ โหดไหม แดงเถือกอะท่านผู้ชม แต่แดงเถือกคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ผมจะเรียก จะตายท่านผู้ชม จะตาย ตาย อ้าว ตายแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้พัน สามนัดแล้วนะ อะไรวะ ยิงหัวเฉย ท่านผู้ชม ยิงหัวเฉยเลย ผมว่าผมจะเล่นยิงหัวนะ ด้วยปืน ดีเซอร์อีเกิล โอ้โห ท่านผู้ชม เทพกับชาติมาเกิด โอ้ หมุน 260 องศา หัวใหญ่จี๊ด เฮ้ย ผมว่าผมจะยิงโดนหัว เฮ้ย ผมเตือน เห็นหัวมันไหม ท่านผู้ชมเห็นไหม สิ่งมหัศจรรย์อะ เห็นไหม สิ่งมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่อะ ผม โอ้โห อ้าว อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ได้ ยังได้ 7 คะแนนอยู่นะ ไม่เกี่ยวนะท่านผู้ชม ยังได้ 7 อยู่ เอ๊ะ ยังได้ 6 อยู่ เห็นไหม ยิงหัว คือผมไม่เอาจริงไงเมื่อกี้ อ่อนมือไง อันนี้คือว่าถ้ามันหัวใหญ่ก็ขอโทษด้วย เพราะว่า หัวใหญ่ยิงหัวง่ายไง หัวใหญ่อะมันจะยิงหัวง่าย อย่างผม ดูตัวอย่างแบบผม อ่ะ
เนาะเขาน้อยนะเปิดเนี่ยพัดลมหนาวๆนะลูก
เอ้ายิงหัว
นี่ลมของได้เนาะหนาว เดี๋ยวนั่นเนี่ย
โอเคท่านผู้ชม เมื่อกี้ย่าผมพูดโคตร โอ้ เกมยิงขอโทษที ผมว่าผมออกเข้ามาดีกว่า รู้สึกมันจะดี เอ้ยเพื่อนผมมา โอเคท่านผู้ชม อันนี้ ถ้าหัวมันใหญ่ก็ขอโทษด้วยนะ มันจะยิงหัวเราว่าผมนะ เดี๋ยว ผมว่าเล่นมืออื่นเลย อะ อะไรนะ ทำไมได้ยินเสียงรถวะ มันหัวแต่ว่าถ้าหัวมันใหญ่มันไม่เกี่ยว เพราะว่ามันจะยิงตัว ยิงหัวต้องยิงตัว ถ้าไม่ยอมผมขอออกเข้าใหม่แป๊บนึง รู้สึกว่าห้องนี้มันจะไม่มี มันจะ ช่างมัน เถอะ หัวใหญ่ยิงหัวง่ายแต่ว่ามันจะไม่ตายเชื่อไหม เอ๊ะใช่ไหม เหลือ3 คนละท่านผู้ชม มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง ข้าพเจ้ามาแล้ว บริมา มันอยู่ที่ไหนวะ มันอยู่ที่ไหนวะนี่ เออ มันอาจจะสั้น เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องนอนละ อีกนิดนึงผมก็ต้องนอนละ การกลับมาของ Free Fire นะท่านผู้ชม โอ้อุตส่าห์เจอคนแบบนี้ เนี่ย เห็นไหมผมจะยิงหัวง่าย ไอ้นี่ก็ยังเลย อันนี้ผมต้องยิงตัว ไม่ต้องลากอะไรมาก เพราะว่า อันนี้ไม่เกี่ยว แต่อันนี้เกี่ยว เนี่ย ถ้าผมยิงหัวนี่ก็คือว่าตายเยี่ยม
ฮะ
หมอกินยังบุหรี่กินไอติด เป็นปอดไม่อย่างไอหูนู่
หมุน หมุน10 100 องศา
แต่ไม่มี
ได้ยินหมดอ่ะ
หมุน100 องศา
หัวมันเย็นไง
เอื้อ หมุน260อง หมุน260องศา มันเห็นผมไหมเอื้อ โอ้เลือดมาเหลือน้อยแล้วน่ะ ยิงหัวไปหรือเปล่า
นี่พัดลมหัวหนาวเบ้ย
ท่านผู้ชมอุ้ย ผม ก็จะมาแล้ว ท่านผู้ชมบาย
น้อยที่พัดลมหัวหนาว